แม่คะ ตองมีเรื่องจะคุยด้วยอะค่ะ
แกมีอะไรจะคุยกับฉันแกก็พูดมาสิ
เห็นแม่ชอบพูดว่า แม่เลี้ยงลูกให้พวกเรามันเหนื่อย แล้วแม่เองก็อายุเยอะแล้วร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แล้วแม่ก็บ่นว่าอยากจะกลับไปอยู่กับพ่อที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ วันนี้ตองมีข่าวดีอยากจะบอกแม่ด้วยค่ะ
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง แกจะพูดอะไรกับฉันแกก็พูดออกมาเลย
พรุ่งนี้เนี่ยแม่จะได้กลับไปอยู่กับพ่อที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ พอดีว่าตองเนี่ยมีเพื่อนที่เขามีญาติเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะค่ะ แล้วเขาก็เลี้ยงเด็กได้ดีมาก ตองก็กะว่าจะเอามารับช่วงต่อแม่เนี่ยแหละค่ะ แม่จะได้กลับไปอยู่กับพ่ออย่างสบายใจไงคะอ๋อแล้วเรื่องตั๋วรถเนี่ยตองก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้แม่ก็ออกเดินทางได้เลย
ฉันไปพูดตอนไหนว่าฉันจะออกไปจากบ้านนี้อ๋อแกอยากจะให้ฉันไปพ้นๆละสิแกคงจะอึดอัดมากเลยเหรอที่อยู่บ้านเดียวกับฉันขนาดนี้แกลองมองย้อนดูสิฉันเลี้ยงหลานมาไม่เว้นแต่ละวันฉันปวดเมื่อยปวดเอวปวดหลังไปหมดที่ฉันทำไปทุกอย่างก็เพื่อพวกแกนั่นแหละ
ในตอง อยู่ดีๆจะไล่แม่พี่ออกไปแล้วก็ให้พี่เลี้ยงเด็กมาเลี้ยงแทนงั้นเหรอ แม่พี่ดูแลลูกของเราดีมากทำไมต้องไล่แม่พี่ไปด้วย ถ้าไม่มีแม่เราสองคนเหนื่อยกว่านี้อีก
ก็ตองเห็นแม่บ่นเหนื่อยอยู่ทุกวันนี่คะตองก็เลยอยากจะให้แม่ได้กลับไปพัก ได้กลับไปอยู่กับพ่อ ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แหมและตอนนั้นน่ะใครมาขอร้องให้ฉันช่วยมาเลี้ยงลูกให้ ตั้งแต่ช่วงที่แกอยู่ไฟฉันก็ดูแลแกทุกวันและตลอดทั้งปีที่ผ่านมาฉันก็ทุ่มเทกับบ้านนี้ดูแลบ้านนี้มาตลอดตอนเนี้ยฉันสนิทกับหลานแล้วแล้วแกมาไล่ฉันออกไปอย่างเงี้ยฉันไม่ยอมแน่
แล้วใครล่ะคะ ที่เคยบอกว่าตองทำให้แม่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพ่อที่ต่างจังหวัด ตอนนี้ตองก็หาพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยเลี้ยงให้ได้แล้วไงคะ แม่ก็จะได้กลับไปอยู่กับพ่อที่ต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจไงแล้วอีกอย่างนะคะ ตอนนั้นตองไม่ได้ขอร้องให้แม่มาช่วยเลี้ยงลูกนะคะ ตองกะว่าตองคลอดเนี่ยตองจะหาพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยเลี้ยงอยู่แล้ว แต่แม่ไม่ใช่เหรอคะที่บอกกับตองว่าจะไปจ้างคนอื่นมาเลี้ยงทำไม ให้แม่เลี้ยงเองดีกว่า แล้วแม่ก็เอาเงินตองไปไงคะ
แล้วฉันพูดผิดตรงไหนล่ะแกเอาเงินไปให้คนอื่นสู้แกเอาเงินมาให้ฉันไม่ดีกว่าเหรอ
แต่ตองคิดดูแล้วเนี่ยมันก็ตลกนะคะ แม่บอกว่าแม่มาช่วยเลี้ยงลูก แต่จริงๆเหมือนแม่มาทำงานมากกว่า แม่เรียกค่าจ้างจากตองเดือนละแปดพันตองก็ยอมให้ แม่เป็นย่าหลาน แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แม่แค่อุ้มหลานไปวันๆงานบ้านแม่ก็ไม่เคยได้ช่วยอะไรตองสักอย่าง ตอนแรกตองก็ไม่โอเคนะคะ แต่แม่ก็ไปเกลี้ยกล่อมกับพี่น็อตจนเขาต้องมาพูดกับตอง ว่าให้แม่เลี้ยงลูกอย่างดีที่สุดแล้ว ตองก็เลยต้องยอมปล่อยผ่านไปไงคะ
น็อตมันสงสารฉันมันก็เลยให้เงินเดือนฉันแปดพันและนี่มันผิดตรงไหน ฉันไม่ได้เป็นลูกจ้างแกที่ฉันมาดูหลานเพราะว่าลูกชายฉันขอร้องทำไมฉันต้องทำงานบ้านด้วยหรือว่าแกเห็นฉันได้เงินเดือนแกเลยอิจฉาฉันไม่พอใจและจะไล่ฉันออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกบ้านนี้มันเป็นบ้านของลูกชายฉันฉันจะอยู่หรือไปมันก็ไม่ใช่เรื่องของแกที่แกจะต้องมาเสอะ
ใช่ตองงานบ้านเราช่วยกันทำก็ได้ทำไมต้องให้แม่ทำตองลองคิดดูนะว่าแม่พี่อายุเท่าไหร่แล้ว แม่พี่อ่ะเขายอมทิ้งบ้านทิ้งพ่อเพื่อมาอยู่กับเรา ให้เงินแม่เนี่ยมันก็สมควรแล้ว ตองอย่าคิดเล็กคิดน้อยได้ไหมหัดมีความคิดเป็นผู้ใหญ่บ้าง
พี่พูดง่ายเนาะเงินเดือนตองหมื่นห้าตองต้องให้แม่เดือนละแปดพันแต่แม่เขาก็ยังไม่พอใจกลับมาบ่นว่าตองขี้เกียจแล้วก็ยังไปเป่าหูให้พี่มาช่วยทำงานบ้านอีก เพื่อนตองเนี่ยเขามีญาติเป็นพี่เลี้ยงเด็กเขาคิดแค่จ้างแค่ห้าพันเองและเขาก็ทำงานได้ดีด้วยพี่น็อตแบบนี้มันก็ดีไม่ใช่หรอ พี่เองก็จะได้ไม่ต้องทำงานบ้านตองจะได้ประหยัดเงินแม่เขาก็จะได้กลับไปอยู่กับพ่อที่ต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจด้วย แล้วตอนนี้เนี่ยแม่เขาก็จะได้กลับไปแล้วไงมันไม่ดีหรอ
ฉันก็พูดไปอย่างนั้นใครจะคิดว่าแกจะเอาจริงล่ะหลานน่ะเป็นแก้วตาดวงใจของฉันฉันจะทิ้งเขาไปได้ยังไงฉันอยู่ที่เนี่ยฉันสบายดีฉันไม่มีทางไปไหนหรอก แถมแกน่ะยังจะให้คนแปลกหน้ามาเลี้ยงหลานอีกฉันไม่มีทางยอมแน่นอน
ใช่ให้แม่พี่ดูแลลูกของเราน่ะดีที่สุดแล้วอยู่ดีๆจะให้คนอื่นมาดูแลได้ยังไงแบบนี้มันไม่เหมาะสมพี่เลี้ยงเด็กอะคือคนแปลกหน้านะตองอยากให้ลูกของเราเสียงั้นเหรอแบบนี้มันเหมือนพาหมาป่าเข้าบ้านเลยนะ
แต่เขาเข้ามาทำให้ชีวิตของเราสบายขึ้นชีวิตของเราดีขึ้นนะพี่เองก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยตองก็จะได้ประหยัดเงินด้วยแบบนี้ไม่ดีหรือไง
ตองตอนนี้ชีวิตครอบครัวของเราอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยตองอย่าหาเรื่องวุ่นวายเพิ่มได้ไหม
ตองทำงานหาเงินมาแทบตายตองต้องเอาเงินมาให้แม่ แล้วไม่พอตองกลับบ้านมายังต้องมานั่งรับใช้แม่เขาอีกแล้วพี่จะให้ตองทนแบบนี้เพื่ออะไรคะตองใช้เงินเพื่อให้ตัวเองสบายไม่ใช่ให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าแม่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อเนี่ย แม่ก็อยู่ได้นะคะแต่เดือนหน้าตองจะไม่ให้เงินแม่แล้วถ้าแม่อยากจะได้เงินก็ไปขอจากลูกชายแม่เอาค่ะ แล้วถ้าแม่ทนไม่ไหวแม่ก็กลับไปอยู่บ้านนอกที่ต่างจังหวัดได้เลยนะคะ
นี่แกกล้าดียังไงมาเถียงฉันแบบนี้แล้วแกมากล้าต่อรองกับฉันเหรอฉันเป็นแม่ผัวของแกนะ แกต้องมีความเคารพฉันสิแกไม่อยากเสียเงินให้ฉันใช่ไหมแกก็เลยหาข้ออ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงเด็กแกคิดจะกดราคาฉันเท่านั้นแกมันเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแต่เงินแกมันไม่นึกถึงคนคนคนเลยอย่าคิดนะว่าฉันจะยอมแกง่ายๆ
แม่ไม่ยอมแล้วแม่จะทำอะไรได้คะ ตองไม่ให้เงินแม่แม่ยังจะอยู่อีกเหรอคะ แม่อย่าคิดว่าตองโง่นะคะ จริงๆเราสองคนก็ไม่ได้เข้ากันได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แม่ไปจากบ้านหลังนี้ตองก็จะสบายใจขึ้นค่ะแม่ออกไปเถอะค่ะ
ตองพอได้แล้ว แม่พี่ลำบากมาตลอดชีวิตแม่พี่ผ่านอะไรมาตั้งเยอะพี่ก็แค่อยากกตัญญูกับแม่บ้างพี่ผิดตรงไหนแกอีแค่เงินแปดพันเนี่ยมันไม่ใช่เงินก้อนโตอะไรเลยทำไมเราจะจ่ายไม่ได้ ตองเงินแค่เนี้ย ตองอดทนไม่ได้เหรอตองเป็นสะใภ้แท้ๆนะทำไมใจแคบแบบเนี้ย
ก็มันไม่ใช่เงินพี่พี่ก็พูดได้สิ งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยพี่ก็จ่ายเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อย่าหวังว่าตองจะจ่ายอีกนะ ตองก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่กับแม่จะทนอยู่ไปได้นานแค่ไหน พี่อยากกตัญญูนะพี่ก็เอาเงินพี่ออกมาใช้สิไหนล่ะ
แกคิดว่าฉันแก่แกจะรังแกฉันอย่างนั้นเหรอฉันบอกแกไว้เลยนะฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันอยู่บ้านหลังนี้ฉันทำทุกอย่างในบ้านหลังนี้แกจะให้ฉันออกจากบ้านนี้ไม่มีทาง ถ้าแกฟังฉันซะเราสองคนจะได้อยู่กันแบบสงบ
ในเมื่อแม่ไม่ไปเนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ ตองก็อยากรู้เหมือนกันว่าแม่กับพี่น็อตจะอยู่ได้นานแค่ไหน
น็อตนี่มันก็สิ้นเดือนแล้วนะ เงินฉันน่ะหมดแล้วตองยังไม่โอนเงินให้ฉันเลย
นี่ตองเอาจริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวรอตองกลับมาก่อนเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้กับตองเองครับแม่
ตองกลับมาแล้วค่ะ มีอะไรจะพูดก็พูดมาเลยค่ะ
นี่ตอง ทำไมถึงไม่โอนเงินให้แม่พี่ไซ ตองเอาแบบนี้จริงๆเหรอ
ใช่ไงคะตองก็บอกไปแล้วไง แล้วตองก็มีข่าวดีจะบอกด้วยนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยพี่กับแม่ก็จะได้เป็นอิสระจากสะใภ้ที่ใจแคบแบบตองแล้วนะคะ
ตองพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าตองจะหย่ากับพี่ไงคะ และถ้าพี่ไม่ยอมหย่าดีๆเนี่ยตองก็เตรียมทนายเอาไว้แล้ว ลูกก็ต้องอยู่กับตอง ตองมีหลักฐานในการเลี้ยงดูลูกทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเงินพี่มันไม่เคยตกถึงลูกเลยพี่เอาไปเล่นพนันจนหมดพี่อย่าคิดว่าตองไม่รู้นะคะ ว่าทุกคืนเนี่ย พี่เล่นตลอดตองก็เห็นตลอดนั่นแหละ
น็อต ที่ตองพูดมามันเป็นเรื่องจริงเหรอ แกติดการพนันจนหมดตัวเลยเหรอไหนแกบอกว่าแกเอาเงินไปช่วยแกเลี้ยงลูกไงและที่แกไม่ได้ให้เงินฉันเนี่ยเพราะแกเอาเงินไปเลี้ยงลูกไง และไหนแกมาบอกอีกว่าตองไม่ได้จ่ายอะไรเลย
เออ ตองมันไม่ใช่แบบนั้นนะคือพี่ทำงานพี่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
หยุดพูดเถอะค่ะตองมีหลักฐานทั้งหมดนั่นแหละถ้าพี่ไม่ยอมหย่าดีๆเนี่ยระวังเรื่องจะถึงทนายนะคะเผลอๆอาจจะถึงตำรวจเลยด้วยซ้ำ พี่เอาคิดเอาเองแล้วกันค่ะ
ตองตองตองฟังพี่ก่อนดิตองพี่ไม่ได้เล่นบ่อยเลยนะตอง
น็อตแกทำไมเป็นเด็กอย่างนี้แกทำไมติดการพนัน
การช่วยเหลือถ้ามันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็แปลว่าไม่ได้ช่วย